ส่วนเรื่องนี้ครับกลับมาบ้านเราครับคนที่ปราบนั้นไม่ต้องใช้ไกรทองนะฮะต้องใช้ตำรวจแล้วก็ต้องใช้เจ้าคณะปกครองครับในการปราบพระที่ทำตัวฉาวล่าสุดไปแซวโยมสีกาไม่พอครับชกต่อยกับญาติโยมผู้ชายเจ้าของร้านขายของชำด้วยมีหลักฐานเป็นวงจรปิดเอาไปดูกันหน่อยครับ บ่ายๆเมื่อวานนี้ครับลูกศรชี้นี่คือพระนะฮะห่มเหลืองมาซื้อของที่ร้านขายของชำคนที่นั่งตรงเคาน์เตอร์แคชเชียร์นี่คือผู้ชายเป็นสามีของเจ้าของร้าน อ่าตอนที่จ่ายเงินเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมไม่ยื่นให้ดีๆทำไมต้องโยนให้ด้วยหลังจากนั้นมีเหตุการณ์ชกต่อยชุลมุนขึ้นครับตามที่เราเห็นเพจดังเอาคลิปนี้มาแชร์เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยชกต่อยกดชกต่อยจนทำให้ผู้ชายเมื่อกี้นี้ที่นั่งตรงเคาน์เตอร์เนี่ยเลือดตกยางออกนะฮะร้านนี้ครับอยู่ในพื้นที่ตำบลหินตั้งตัวเมืองนครนายกห่างจากวัดท่าชัยศรีสุทธาวาสเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเอง คือล่าสุดครับมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะเรื่องนี้เพราะว่าผู้เสียหายนางสาวนิรชาอายุสามสิบเก้าปีเธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยบ่ายสองเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
วินาทีที่มันชุลมุนกันประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที หลังจากนั้นรวมกับช่วงที่มีการต่อปากต่อคำมีปากเสียงอีกรวมแล้วก็ประมาณสิบนาที หลังจากนั้นพระคู่กรณีก็เดินทางกลับวัด ที่ผ่านมาครับพระรูปดังกล่าวจะมาซื้อของที่ร้านแล้วก็ชอบแวะแซวเธออยู่เป็นประจำตอนที่มาซื้อของเนี่ยเจอกับผัวเธอไม่พอพอเธอเดินออกมามีแซวอุ้ย อยากกินโค้กฟรีจังเลยเพราะเธอใส่ผ้ากันเปื้อน
อ๋อ
มีโลโก้นี่ไงฮะเครื่องดื่มน้ำดำยี่ห้อนี้ออกมาพอดีเลยอ่ะ ก็เลยชกต่อยกันเอาลองฟังหน่อยฮะ
เราเป็นคนขายเขาเป็นคนซื้อซื้อก็คือจบกันไป แต่นี่บางทีมันมาต่อปากต่อคำแล้วเหมือนมันเป็นพระด้วยมันเหมือนกิริยามันไม่เหมาะสมคือไม่สมควรที่จะเป็นพระ
แล้วเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไปพูดจาแซวโยมสีกาอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะทางด้านของนายวรชัยครับก็คือคนที่นั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์แล้วก็ชกต่อยกับพระนั่นแหละฮะบอกว่าพฤติกรรมของพระรูปนี้นะ
ครับ
คือ ได้ยินว่ามาพูดจาเหมือนกับแซวเมียผมอ่ะมันรับไม่ได้ก็เลยถามว่าเป็นพระมาแซวผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไงครับเนี่ยหลังจากนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ความรุนแรงจนเขาถูกต่อยปากแตกฟันโยกฮะ
เออทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกนะครับว่าพฤติกรรมของพระรูปนี้เนี่ยคือส่วนใหญ่เวลาเจอหญิงสาวเจอเด็กเนี่ยมักจะพูดจาแบบนี้แหละครับ
ครับ อืม อืม
จนทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขารับไม่ได้เพราะทำให้วัดเสื่อมเสียชื่อเสียงครับจนกระทั่งมีการรวมตัวกันไปที่วัดเพื่อจะขับไล่พระรูปนี้ออกจากวัดครับนางอุดรพูลเงินชาวบ้านบอกว่าพระรูปนี้บวชมาหลายวัดแล้วนะ
อืม
รวมๆแล้วยี่สิบห้าพรรษาแต่ว่ามาอยู่ที่วัดท่าชัยประมาณ สามถึงสี่ ปีก็เห็นพฤติกรรมมาตลอดนะเห็นผู้หญิงสวยไม่ได้จะชอบแซวแล้วก็มีพฤติกรรมเวลานั่งรถเนี่ยหากเจอผู้หญิงหรือเจอเด็กผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปก็จะเปิดกระจกลงมาแซวไปไหนมาน้อง
อืม ครับ เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นพระนะ
เป็นพระนะจะไปแซวผู้หญิงไปแซวเด็กสาวว่าไปไหนมาน้องไม่ได้อะ
อืมต้องสำรวมฮะ
สุดท้ายเนี่ยครับ ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดท่าชัยปรากฏว่าที่วัดเงียบเลย เจ้าอาวาสไม่อยู่ฮะไปธุระต่างจังหวัดไปเจอพระลูกวัดรูปหนึ่งบอกว่า พระที่ก่อเหตุเนี่ยอายุห้าสิบปีแล้วนะเป็นชาวบางน้ำเปรี้ยวเคยบวชที่วัดบางน้ำเปรี้ยวแล้วแล้วก็มาอยู่ที่วัดแห่งนี้ สามถึงสี่ ปีส่วนพฤติกรรมที่เป็นข่าวนั้นพระในวัดบอกว่าไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าวันนี้เจ้าคณะตำบลเดินทางมาที่วัดแล้วก็สึกไปแล้วอ่ะ
อืม อ๋อสึกพระรูปนั้นแล้ว
สึกไปเมื่อตอนสายที่ผ่านมานี่เองเพราะว่า ไม่อยากให้เกิดปัญหา
อา ๆ ๆ
คือวัดกับบ้านต้องอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ชาวบ้านเขารวมตัวไปที่วัดแบบนี้เจ้าคณะตำบลบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้สึกไปเถอะ
เพราะถ้าย้ายวัดเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาอีกถูกไหมฮะ
ใช่ พอไปอยู่วัดอื่นเนี่ยเจอเด็กสาวเจอผู้หญิงจะไปแซวแบบนี้อีกเออ
ก็แซวอีก อืม
เอาไม่ต้องให้บวชแล้วแหละแบบนี้ครับ
แล้วดูจะหมัดหนักด้วยนะต่อยจนเขาฟันโยกปากแตกเนี่ยนะฮะ
เอ อ
ทางคดีก็ต้องว่ากันไปนะครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้